มีคำพูดต่อผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลว่า ถ้านายพิธา เป็นนายกรัฐมนตรี จะให้นายพิธาไปลงสัตยาบัน ในกฎหมายกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศครับ ซึ่งมีสาระสำคัญว่าสามารถฟ้องผู้เป็นประมุขของรัฐได้ อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆถ้าท่านทันที่นี้ที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านจะให้ คุณพิธาไปลงนาม หมายถึงว่าคนนอกประเทศฟ้องในหลวงได้ฟ้องพระมหากษัตริย์ได้ นอกประเทศเป็นผู้พิจารณา ผมเรียนว่าผมก็คงทำใจไม่ได้ หลับตานึกเลยครับพระมหากษัตริย์สูงสุดที่คุ้มกะลาหัวพวกเรามาอยู่เนี่ยไปถูกฝรั่งมังค่าสอบสวน มันมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและอันตราย เขาประมุขของรัฐไทยก็คือใครครับ ก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนี่นี่คือประมุขของไทยถ้าท่านบอกให้ฟ้องแล้วทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้น บอกว่าจะให้ไปเซ็นเลย ไปลงสัตยาบันเลยนะครับ ท่านครับ ถ้าท่านมีเจตนาดีนะครับแล้วผมเคยฟัง ขอโทษนะครับจะเป็นท่านเลขาพรรคก้าวไกลเป็นคนพูดว่าการทำอย่างนี้ เป็นการปกป้องสถาบัน การทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้ใครมาแอบอ้างสถาบัน ท่านครับ ถ้าท่านจะปกป้องสถาบันต้องไม่ทำแบบนี้ มีครับผมท่านพูดถูกว่า มีผู้มีอำนาจในบางสมัย มาใช้สถาบันแอบอ้างอันนี้จริงครับแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับสถาบันครับถ้าผมจะยกตัวอย่างว่ามีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มีอาจารย์ที่ไม่ดีอยู่สิบคนสอนให้ลูกศิษย์เกลียดชังสังคม ถามว่ามันต้องไปไล่อาจารย์ออกครับ ไม่ใช่ไปทุบ มหาวิทยาลัยนะครับนี่ท่านไปทุบมหาวิทยาลัยซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วท่านก็อ้างว่าพวกนี้เอาในหลวงมาอ้างเอาสถาบันมาอ้าง ผมก็เคยโดนแบบที่ท่านโดนครับ ผมก็ติดคุกยี่สิบสี่เดือน ยี่สิบสองเดือนครับยี่สิบสองเดือนเจ็ดวัน ผมเรียนว่า ไม่ผิด แต่อำนาจรัฐผู้ใช้อำนาจผมก็ต้องยอมรับ ผมก็ไม่ไปคิดล้มกฎหมายอาญาไม่คิดไปล้มตำรวจนะไม่คิดไปล้มใครทั้งนั้นเพราะว่าเขาเป็นกรรมการเขาเป็นผู้รักษากฎหมาย ก็อีกเรื่องแต่ท่านฟ้องเลยครับผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลฟ้องได้ถ้าใครเอาพระมหากษัตริย์มาแอบอ้างเพื่อทำลายคนอื่นทางการเมือง เอาให้ล่วงไปเลยครับ ไม่ว่าเป็นไออีคนไหนไม่ว่าเป็นผบไหนไม่ว่าจะเป็นนายกไหนท่านเอาให้ล่วงเลยครับ ผมเห็นด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกการเอาสถาบันเข้ามาอ้างเพื่อทำลายคนอื่นนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ไม่ใช่ทำแบบนี้ครับ ไม่ใช่ไปลดการคุ้มครอง ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และองค์รัชทายาทพร้อมด้วยพระบรมราชินีนะพระบรมราชินีผมเรียนว่า สิ่งตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราต้องต้องคิดกันให้หนัก ท่านครับ ผม อยากจะพูดไม่อยากจะรบกวนเวลามากมาย ท่านจะแก้ทั้งมาตราหรือจะทำอะไรก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งท่านคิดไหมครับว่าถ้าท่านแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองบ้านเมืองนี้จะสงบ บ้านเมืองนี้จะสงบบ้านเมืองนี้จะเจริญ วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับ ท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้เหรอ ประเทศนี้ ถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลย ท่านเสนอนโยบายสองสามร้อยข้อท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมือง ท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสว ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้าม ท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง ท่านยังไม่ยอมเลยครับ ผมก็จึงอยากจะถามว่าพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อแก้อย่างเดียวเหรอครับแก้หนึ่งหนึ่งสองเหรอ ถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะล่มจมไป มันไม่ใช่ครับท่าน มันมีเรื่องที่จะทำทำเรื่องที่ลุงตู่ทำไว้แล้วไม่ดีที่ท่านด่าผมเห็นด้วยทำไม่ได้เยอะแยะหมด ความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์ แต่วันนี้ท่านยืนอย่างเดียวผมดูพฤติการท่าน กูไม่ยอม นี่คือจุดยืนกู เหมือนกับทำให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อ ล้มล้างเหรอ เกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมด ผมจะยอม มันไม่ใช่ครับท่าน ท่านไม่ต้องไปชี้ที่ใครสองสามร้อยนโยบาย ที่ท่านออกมา ผมว่าหนึ่งถึงสองชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกครับว่าท่านจะแก้อะไร แต่เขาอาจจะถูกใจนโยบายท่าน เรื่องอื่นๆเขาหวังว่าท่านจะมาเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นความหวังของคนไทยครับ ว่าพรรคก้าวไกลคนรุ่นใหม่จะมาพัฒนาประเทศผมก็แอบรอลึกๆครับ แต่ท่านไม่ยอมอะไรเลย กูจะต้องถือหนึ่งหนึ่งสองไว้ในกระเป๋ากูต้องทำลาย มันทำไมครับเนี่ยผมไม่เข้าใจ วันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องไปชี้ที่สวไม่ต้องมาชี้ที่คนฝั่งนี้ครับชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองภูมิใจไทยจะลงให้ท่านครับและไม่ร่วมรัฐบาลกับท่านด้วย แต่มันไม่ใช่ครับพฤติกรรมสิ่งที่หลายอย่าง ถ้าท่านถือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น เป็นพันธกิจของท่านเป็นสิ่งที่ท่านก็ต้องทำต้องทำไม่ได้ ผม และพรรคภูมิใจไทย และพี่น้องประชาชนอีกหลายคน ก็ถือว่าเป็นพันธกิจของเราเหมือนกันที่จะคัดค้านท่านทุกวินาทีทุกอย่างทุกทาง ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ